อ๋อสวัสดีครับผมมาตรงเวลาเป๊ะเลยกำลังกินข้าวอยู่ นี่เป็นเทปแรกของรายการใช่ไหม นะครับคุยได้ไม่เป็นไรคุยได้คนถือกล้องคุยได้ไม่เป็นไรรายการเราสบายๆอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
มีแขกรับเชิญครับพี่พัฒน์ แห่งอยุธยาครับ เอาตีได้ครับไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ไม่เสียเลยค่ะ
ใช่พอดีวันนี้เรามาเอ่อ เขาเรียกร้านที่เข้าร่วมกับมูมอแล้วใช่ไหม
ใช
ใช่
ชื่อร้านอะไรครับพี่
่
ตำตีนอินเตอร์ค่ะ
ซัมติงอินเตอร์
ใช่อันนี้นำก็คือ
ตำตีนอินเตอร์สาขาอยุธยานะคะ
อืมใช่วันนี้มาจริงๆจริงๆวันเนี้ยมันเป็นรายงานรายการผมไง
ใช่
แต่ ผมอาจจะใช้ทุกคนเลยที่อยู่ตรงเนี้ยให้เหนื่อยไปกับผมให้เหนื่อยกับผมด้วยคือพูดไปเลยพี่เต็มที่เลยร้านนี้เป็นยังไงพี่ ร้านนี้เป็นยังไง
ร้านเนี้ยถ้าไม่แซ่บไม่เสิร์ฟนะคะอันนี้การันตีจากเจ้าของร้านได้ถ้าไม่แซ่บเขาไม่เสิร์ฟจริงๆค่ะทุกเมนูที่อยู่บนโต๊ะนะคะรับรองแซ่บเวอร์ค่ะ
อืม อ๋อ อันนี้อะไรครับพี่พัดพี่พัด
อันนี้อันนี้ตำตีนค่ะอร่อยมาก
โอ้ อร่อยยังไงครับ
มีช้างด้วยมุกนิดนึงใส่งาค่ะ
ไหนครับช้าง เฮ้ยอืมสะดุ้งเลยครับเจอช้างเจองานนะครับไปผ่านก็ผ่านผ่านไม่พูดนะครับ ส่วนนี้ครับเป็นแซลมอนจะถ่ายอะไรนี่เหรอ
อะไรนะอ่า อ่าโอเค
ถ่ายเลยเรียวครับเรียวไม่มีอะไรถ่ายเลยอันนี้เป็นแซลมอน
อ่า แซลมอนอ่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แซลมอนแครง
ใช่
แซลมอนตำแซลมอนแครงกุ้งก็คือใส่หอยแครงใส่กุ้ง
อ่าใช่ ใส่
อ่า
ด้วย
กุ้งสดด้วย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ดูชิ้นหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีซ่อมกลางไหมเอานี่แหละ อยู่ในนั้นอยู่นะ
ตามสบายเลยค่ะ
อ่าดูดูดู กลายเป็นรายการรีวิวซะแล้วกู
ใช่
อ่ะเดี๋ยวใกล้ๆเนี่ย ต้องต้องจานนี้ใช่ไหม อันนี้เอาแต่แซลมอนนะไม่กินอย่างอื่นดูดูใกล้ๆเลยดู เป็นรายการรีวิวซะแล้ว
อ่า อ่า
ดูดูดู
รสชาติเป็นไงบอกด้วยนะคะโปรเคน ร้านเด็ดร้านดังของเมืองอยุธยาค่ะ
อือหือเผ็ด
เออเผ็ดแต่อร่อยแต่อร่อยโอ้ยเผ็ดมากเลย
แซ่บแซ่บ
แต่อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยลองกินดู
อ่ะสัมภาษณ์พี่พัฒน์หน่อยทำไมถึงถึงแนะนำร้านนี้นะคะเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันมูมอ
ใช่ใช่ลองสัมผัสดู
ทำไมถึงแนะนำใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะอันนี้ก็คือเอ่อได้ยินปากต่อปากอะนะคะจากจากคนที่เคยเข้ามาใช้บริการในร้านนี้แล้วอะค่ะแล้วก็จากการรีวิวด้วยอะไรด้วยอ่าแล้วเคยได้มานั่งทานแล้วด้วยอะค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
อืม
อืม ก็เลยอยากแนะนำอะค่ะให้เข้าไปอยู่ในเอ่อ แอปพลิเคชันมูมอของเรา
อ๋อ
อืมเป็นร้านเด็ดร้านดังอีกอีกร้านหนึ่งนะคะฝากไว้ด้วย
อัน อันนี้ก็เป็นร้านเป๊ปซี่ที่มีแต่เฉพาะร้านนี้นะ
ไม่ใช่
อืม อร่อยมาก อืมอันนี้อะไรอย่างหนึ่งเป็นปีกไก่เหรอ ปีกไก่ใช่ไหม
ปีกไก่ทอด
ทอดน้ำปลา เหรอทอดเกลือ
ใช่ใช่ปีกไก่ทอดเกลือ
อืม
อืม
โอเคโอเคก็
อ่ะมากินก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปเจอแล้วก็
เดี๋ยว เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นอะไรก็เดี๋ยวหลังคลิปนี้แหละ
ค่
อย่านี้
คลิปอ่า
ะ
ต่อค่ะ
โอเค